ฉันยิงไส้แตกแน่
ใจเย็นใจเย็น หน้าตาอย่างนี้ไม่น่าโหดร้ายนะ ฉันมาดี ฉันมาดี ฉันไม่ได้มาร้ายนะ เอาปืนเก็บไว้ ปืนเก็บไว้ อย่า อันตราย มันอันตรายนะ น้องสาวนะ อันตราย อันตราย เอาปืนเก็บไว้ก่อน
กับฉันน่ะ ถ้าตัวติดกับฉันน่ะ เจอดีแน่ๆ แกนี่แหละ
นี่ เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันมาดี ฉันมาดีนะ เก็บปืนไว้เถอะนะ เก็บปืนไว้เถอะนะ มันอันตราย มันอันตราย
เอ๊ะ สองคนนั้นเขาทะเลาะอะไรกันน่ะ ทะเลาะอะไรกันน่ะ
เจนนี่ เธออย่าเข้าไปนะ เขามีปืนนะ ระวังอย่าเข้าไป อย่าไปยุ่ง มองอยู่ห่าง รอดูสถานการณ์ก่อน อย่าเข้าไปเด็ดขาดเลย ตอนนี้น่ะ อันตราย
เราคงดูอยู่เฉยๆ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ไทสัน
เออ นั่นแหละ อย่างที่ฉันบอกไว้นั่นแหละนะ อยู่เฉยๆ ก่อน อย่าเพิ่งผลีผลามทำอะไรตอนนี้นะ